สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่องพญาเต่านาคราชครับตามนัดเลยนะครับทุกคนวันนี้อาจารย์มาทำคลิปสรุปเลขนะสรุปเลขถือว่าสรุปเลขโค้งสุดท้ายเนาะสรุปเลขโค้งสุดท้ายนะในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาสรุปกันนะขอให้อาจารย์สรุปเข้านะงวดนี้นะครับทุกคนนะใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่คลิปแรกก็คือคลิปแม่อุทัยเทวีนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะยังไม่เจาะลึกอาจารย์จะเล่าเท้าความก่อนนะฮะคลิปแรกตั้งแต่ที่ทำมาในงวดนี้นะครับมีคลิปไหนบ้างคลิปแรกก็คือคลิปหลังจากที่ หวยออกได้ประมาณสัก วันสองวันนะครับเนาะวันสองวันอาจารย์ก็ไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภที่ศาลกุมารนะครับแล้วก็มีแม่อุทัยเทวีนั้นไปอยู่บน กุมารนะครับแม่อุทัยเทวีก็คือคางคกนี่แหละก็อาจารย์ก็เรียกท่านในนามว่าแม่อุทัยเทวี นะครับนะก็ไปเจอแม่อุทัยเทวีอยู่บนนั้นก็เลยว่าเอ๊ะท่านจะให้โชคหรือเปล่านะเราก็ชอบหาโชคไงนะท่านจะให้โชคหรือเปล่าก็เลยไปดูนะครับไปดูในท้องท่านนะครับดูที่พอจับมาก็จับนะอธิษฐานจิตขอโชคแล้วก็จับพอจับมาหงายขึ้นก็เห็นเลขนะครับเห็นเลขในท้องท่านก็คือ577นะครับมี5มี7มี7แล้วอยู่ข้างล่างก็จะเป็น5652นะครับมี5มีเห็นอยู่ก็คือเห็น5ถ้าเห็น577เห็น56แล้วก็52อย่างเงี้ยครับใครจะตัด57ก็ได้นะครับแต่บางคนก็ว่าเห็น56อาจารย์นะแต่อาจารย์เห็นขึ้นมาก็มี52มี56แล้วก็5แล้วก็77นะครับมีอยู่เห็นตัวนั้นนะครับอันนั้นก็คือแม่อุทัยเทวี พอหลังจากแม่อุทัยเทวีมาอาจารย์ก็ยังไม่ได้ฝันเนาะแล้วก็จนมาถึงคลิปความฝันที่อาจารย์ฝัน เนี่ยอาจารย์จะชอบในความฝันนี่คือจะชอบฝันที่แบบว่า ก่อนวันพระอย่างเงี้ยครับจะชอบฝันแบบนั้นนะครับในความฝันนะเพราะว่าอาจารย์ก็อธิษฐานนะครับขอบารมีนะครับนะเทวสถานในสถานที่นี้ก็ได้จากเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านช่วยเหลือนะครับก็มีโชคมีลาภอย่างเงี้ยครับนะมีคนได้โชคด้วยนะไม่ว่าจะเป็นได้โชคจากตัวเองนะครับนะทรัพย์ปัจจัยก็มาจากการได้โชคได้ลาภส่วนมากนะครับเพราะว่าสร้างมาก็เป็น10 ล้านแล้วนะครับก็ได้จากการเสี่ยงโชคนี่แหละครับนะที่เทวดาให้มาเทวดาให้มาก็คือมาเข้าฝันเนี่ยครับมาเข้าฝันบอกพอบอกได้ปุ๊บก็ไปบอกผู้คนอย่างเงี้ยครับนะ ในความฝันงวดนี้ก็คือ เราก็ ใช้เขาเรียกว่าเราก็อย่าไปนี่มากนะครับเพราะว่าเราอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไม่ออกเนาะแต่อันนี้ก็คือความฝันที่อาจารย์ใครได้ดูคลิปนะครับความฝันที่อาจารย์เล่าสู่ฟังนะครับก็ในความฝันนั้นจะมีเลขอยู่ก็คือ อาจารย์ฝันได้899นะครับมี899แล้วก็อันนี้ฝันมันแรกได้899นะครับเลข8เลข9เลข9เป็นเลขทะเบียนรถในความฝันนะครับเลขไม่ใช่เลขทะเบียนรถอาจารย์นะครับอาจารย์ฝันว่าอาจารย์ไปขึ้นรถ แล้วก็เราไปสอบถามเขาเลขทะเบียนรถเขาเลข899นะครับอันนี้นะแล้วก็มาอีกคลิปมาอีกความฝันหนึ่งก็คือฝันในวันพระ ฝันในวันพระเนี่ยก็คือ เลขในฝันในคืนวันพระก็คือ ตอนเช้าวันโกนเนี่ยฝันได้ว่าได้ขึ้นรถเลข899พอมาวันพระก็มาฝันนะขอโชคลาภท่านในความฝันก็มีบอกว่ามีคนพาไปเอาโชคก็ไปเห็นเลขอยู่ในต้นไม้ ในความฝันว่าเห็นเป็นต้นไม้ต้นไม้นั้นคือมีคนกราบไหว้เยอะเหมือนกันนะครับไปเห็นในต้นไม้นั้นก็เป็นเลข56นะไปเห็นในต้นไม้เป็นเลข56แล้วก็เป็นเลข422แล้วก็77นะครับในพิธีในความฝันคืนนั้นนะมีกุมารเป็นเด็กๆเนี่ยเสียงเด็กมาบอกว่าเป็นเสียงเด็กเป็นเด็กแล้วก็เห็นตัวเด็กด้วยนะครับในความฝันนะก็บอกว่า422แล้วก็77อย่างนั้นนะครับอันนี้ในความฝันนะอันนี้ในความฝันนะครับนะเท้าความมาสองเรื่องแล้วเนาะสองเรื่องแล้วทีนี้7 7 2 7 7มันก็ไปตรงกับเลขแม่อุทัยเทวีอีกเนี่ยฮะนะแล้วก็มา22นะครับพอมาคืนหลัง ก็มาฝันที่อาจารย์เสี่ยงโชคไว้แล้วเสี่ยงโชคไว้แล้วก็ฝันว่าได้กินได้อะไรเงี้ยครับ พอเสี่ยงโชคได้ฝันว่าได้กินได้อะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ซื้อเลขไว้อีกแล้วกลางคืนก็มาฝันอีกว่ามีผู้หญิงบอกนะเลขมันจะออกนะเลขมันจะออก224ว่างั้นเลขมันจะออก224อย่างเงี้ยครับนะแล้วอาจารย์ก็ฝันว่าได้ไปทำความสะอาดอะไรเงี้ยครับได้ไปทำความสะอาดได้ไป ขัดถูทำความสะอาดอยู่ที่ บ้านนะบ้านหลังหนึ่งนะครับบ้านหลังหนึ่งเลขบ้านพอแต่อาจารย์จำได้พอตื่นเช้ามาก็เลยโทรถามเขาเลขบ้านเขามันเป็นบ้านเลขที่122เนี่ยมันตรงอยู่แล้วก็22แล้วก็224 422เงี้ยครับทุกคนเนาะ4224อย่างเงี้ยครับนะอาจารย์ก็ซื้อเสียงโชคลาภซื้อไว้หมดแล้วพอซื้อมาก็ฝันอีกว่าได้แบ่งกับคุงกับข้าวแบ่งเอาหุงอาหารคนกินอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือความฝันแล้วก็คลิปสุดท้ายที่ทำก็คือคลิปไปทำพิธีขึ้นศาลที่เขาถูกได้เลขแสนสองแสนนะครับเขาก็ให้ไปทำพิธีขึ้นศาล ก็ได้เลขมาเป็น 89แล้วก็58แล้วก็22นะครับนะแน่มันตรงกันอีกแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาสรุปเลขกัน นะครับว่างวดนี้ตัวเด่นไหนๆจะมาเพราะว่าหลากหลายสำนักอะไรต่างๆก็ได้โชคได้ลาภได้เลขมานะครับเดี๋ยวเรามาดูสำนักเราว่าเลขจะมาเด่นอะไรยังไงอาจารย์จะสรุปเป็นเลข3ตัวก่อนเนาะเลข3ตัวอาจารย์จะสรุปมาเป็น4ชุดถ้ามันถูกเข้า4ชุดมันก็มีกำไรเนาะเราอาจจะไปซื้อเล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นเสี่ยงโชคนะครับนะแล้วก็ลองใช้เซนส์นะครับใช้ความรู้สึกของเราที่เป็นนักเสี่ยงโชคด้วยนะครับนะ อันแรกนะครับอันแรกที่อาจารย์จะสรุปเลขก็คือที่เราฝันประจำก็คือ422แล้วก็ไปซื้อ224ด้วยแล้วก็899นะครับ899 899นะครับแล้วก็มา2 3 1 2 3 1นะครับ2 3 1อีกชุดหนึ่งนี่อาจารย์จะเอาเป็นอีกชุดหนึ่งจะเป็น5 7 4นะครับ5 7 4แต่ในใจอาจารย์รักชุดนี้มากเลยก็คือ7 6 5นี่ครับนะเลข3ตัวจะมีอยู่ทั้งหมด5ชุดที่อาจารย์ตีออกมานะครับมี4 2 2 8 9 9 2 3 1 5 7 4แล้วก็7 6 5นะครับ7 6 5มีอยู่ทั้งหมด5ชุดนะครับทุกคนนะจดไว้ด้วยก็ได้นะครับทีนี้แยกออกมาเลข2ตัวเลข2ตัวอาจารย์จะคำนวณเป็นหลักก่อนนะครับอาจารย์จะคำนวณเป็นหลักถ้าใครชอบหลักศูนย์งวดนี้ใครชอบเล่นหลักศูนย์หลักศูนย์จะเด่นอยู่มี20กับ80มีเด่น20 80ถ้าหลักศูนย์นะครับนะหลัก1มี15นะครับ15นะครับ15 17นะครับที่เด่นหลัก2ก็จะเป็น24 22 25นะครับที่เด่นถ้าเป็นหลัก5หลัก3หลัก3จะเด่น31นะครับ32นะครับแล้วก็3 3 7นะครับถ้าเป็นหลัก5หลัก5หลัก4สิถ้าหลัก4ก็จะเด่น42นะครับ44นะครับแล้วก็47ถ้าเป็นหลัก5ก็จะเป็น5 5 1นะครับ51 57แล้วก็58ถ้าเป็นหลัก6หลัก6นี่จะเด่นอยู่ที่61 64นะครับแล้วก็68ถ้าเป็นหลัก7ก็จะเป็น74 74 78 79ถ้าเป็นหลัก8ก็จะเป็น88 89นะครับ82หลัก9ก็คือ98 99นะครับ91อันนั้นคือหลักมีแค่นั้นถ้าใครเล่นคำนวณหลักถ้าใครเล่นคำนวณหลักอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็มีกำไรอยู่นะครับนะเล่นมีกำไรแต่อาจารย์จะมาสรุปเน้นๆของอาจารย์ที่อาจารย์ฝันอาจารย์ก็เอาเลขความฝันอาจารย์มานี่แหละก็คือ22 42นะครับ99 77นะครับ77ก็มี77นะครับทุกคนมี77มี56มี31นะครับมี31นะครับมี31นะ74 74อาจารย์ก็ชอบนะครับนะปีที่แล้วเนี่ยมันออกปีที่แล้วมันออก3 75กับ79เนาะปีที่แล้วเนาะในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับอาจารย์จะสรุปเลขเด่นๆออกมานะครับ89อาจารย์ก็คิดว่ามันน่าจะมาทุกคนแต่89มันทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเลขดังเลขอั้นเนาะเลขดังเลขอั้นอาจารย์ก็จะไม่ระบุลงไปอาจารย์ก็จะระบุแต่เลขคำนวณแล้วมีเปอร์เซ็นต์มาในวันอาทิตย์ที่1นะครับนะแล้วก็85มี89 85เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันดังนะครับทุกคนเนาะถ้าใครหาซื้อทันก็ลองซื้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เลขดังมันชอบออกนะครับแต่อาจารย์จะเน้นๆตัวนี้นะถ้าบุญบารมีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาท่านจะดลจิตดลใจและช่วยเหลือเราจริงๆนะครับอาจารย์ก็มาแชร์คลิปวิดีโอ YouTube นี้ให้ทุกคนได้ลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับเกิดเทพเทวดาท่านเมตตาเราเนาะท่านก็คงจะให้เรานะครับเพราะว่าตามเลขความฝันนะครับตามเลขความฝันนะท่านอาจจะให้เรานะครับที่อาจารย์สรุปเลขออกมาสรุปเลขออกมาอีกตัวนะครับก็จะมีอยู่ใน เลขคำนวณกระดานนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะสรุปออกมา ก็คือ25นะครับ นี่ครับเลขที่อาจารย์สรุปออกมานะครับแอดมินครับเห็นไหมครับในกระดาษนี่ครับ เห็นไหมครับ นะนี่ครับที่เป็นตัวเด่นที่อาจารย์สรุปออกมานะครับแต่ถ้าอาจารย์จะให้เน้นๆไปเลย เน้นๆจัดหนักอย่างเงี้ยนะฮะเพราะอาจารย์ก็จัดหนักอยู่แล้วแหละนะ ถ้าจะเน้นๆนะครับเน้นๆอาจารย์จะตัดเลข3ตัวเลข3ตัวเน้นๆอาจารย์อยากให้เน้นอาจารย์อยากให้เน้นตัวนี้ นะครับ2 3 1 422 นะครับแล้วก็899นี่เน้นอันนี้ก็ซื้อได้นะครับแต่เน้น3ตัวนี้นะครับเน้นสุดๆเด่นสุดๆของอาจารย์เองนะที่อาจารย์รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะมาก็คือ422นะครับ422เพราะฉะนั้นตัวเด่น2ตัวบนนะครับตัวเด่น2ตัวแต่ไม่รู้ว่าบนล่างเราก็ซื้อไปก่อนนะตัวเด่น2ตัวก็คือ22นะครับ22นะ42 22 42นะครับ22 42นะ แล้วก็99นี่ครับ99นะมี99มี99นะครับมี99นะ เนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้ครับทุกคนนะ22 99 77 31นะตัวที่อาจารย์จะเด่นเน้นๆก็คือ22 99 42นะถ้าใครหาซื้อ3113ซื้อได้ให้ซื้อเลยนะครับเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์มามากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเม็ด2เม็ด2ตัว2ตัวอาจารย์จะเด่น22กับ31 22กับ31เน้น22กับ31นะครับนะแต่ตัวที่ทิ้งไม่ได้คือ99 42แล้วก็77กับ56นะครับนะ56 25เอาไว้ไปเล่นงวด16พฤศจิกา นะแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์มาแต่ก็เอาไปเล่น17พฤศจิกาก็ได้ตัวเด่น3ตัวคือ422นะครับ899 231นั่นครับตัวนี้นะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยในวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับวันที่31ตุลาคมที่จะถึงนี้อาจารย์ก็จะจัดงานอาบน้ำแสงจันทร์ประจำปีนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ถ้าใครสะดวกนะครับก็ขอเชิญชวนมาร่วมงานได้นะครับเริ่มงานตั้งแต่นะ18 นาฬิกานะครับเริ่มงานตั้งแต่ 18 นาฬิกานะครับในวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมนะครับขอเชิญร่วมงานอาบน้ำแสงจันทร์บูชาพญานาคราชนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูนะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภหรือเลขยังไงนะครับวันนี้อาจารย์มาสรุปเลขโค้งสุดท้ายเน้นๆจัดหนักออกไม่ออกไม่รู้แหละแต่เทวดาต้องให้22นะครับ22 31นะครับ422 31หรือ231ครับทุกคนรวย